มีใครรู้จักหรือว่าเคยได้ยินโรค PTSD มาก่อนไหมครับ PTSD เนี่ยย่อมาจาก Post Traumatic Stress Disorder ครับโรค PTSD เป็นภาวะความป่วยทางจิตใจครับ เกิดจากการที่เคยเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายในอดีต และกระทบกับจิตใจอย่างรุนแรงครับ เช่น อุบัติเหตุ ภัยพิบัติ การฆาตกรรม สงคราม และการข่มขืนเป็นต้นครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับส่งผลให้เกิดภาวะความเครียดอย่างรุนแรง ส่งผลทำให้เกิดการบกพร่องในการทำหน้าที่และก็กิจวัตรประจำวันได้ครับจะเจอเหตุการณ์ที่รุนแรงมาอย่างน้อย หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือ intrusion symptom ครับก็คือการเห็นภาพย้ำภาพซ้อนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตขึ้นมาหลอกหลอนเรานะครับ ข้อที่สองเนี่ยคือ avoidance symptom ครับ avoidance symptom เนี่ยคือการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้นึกถึงเหตุการณ์นั้นๆครับ เช่นการพูดคุยกับคนอื่น หรือว่าการดูข่าวที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเราครับ ข้อที่สามเนี่ยคือมี change in negative mood ครับ คือมีการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ไปในทางด้านลบครับ เช่นมีอาการเศร้ารู้สึกหม่นหมอง รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขอีกต่อไป ข้อที่สี่เนี่ยก็คือ change in arousal ครับ เช่นนอนไม่หลับรู้สึกไม่มีสมาธิ ตื่นกลัวเกินกว่าความเป็นจริง ซึ่งการวินิจฉัยโรค PTSD นะครับจะต้องวินิจฉัยโดยจิตแพทย์นะครับ แนะนำว่าหากใครมีอาการที่เข้าข่ายดังกล่าวนะครับ แนะนำให้พบจิตแพทย์นะครับ